คล้าน้ำช่อห้อย รหัสพันธุ์ไม้ 783000004002 มีชื่อวิทยาศาสตร์ว่า Thalia geniculata L. ชื่อวงศ์ว่า Marantaceae ลักษณะวิสัย เป็นไม้พุ่ม ลักษณะเด่นของพืช ลำต้นสูง 1-3 เมตร มีเหง้าอยู่ใต้ดิน เจริญเติบโตเป็นกอ ใบเป็นใบเดี่ยวเรียงเวียนสลับรูปไข่แคบ กว้าง 12-18 เซนติเมตร ยาว 18-25 เซนติเมตร ปลายแหลม โคนป้าน ขอบเรียบ แผ่นใบหนา สีเขียวเข้ม มีนวลสีขาวปกคลุม ก้านใบกลม ยาว 60-150 เซนติเมตร รอยต่อระหว่างก้านใบกับแผ่นใบมีสีเทา กาบใบแผ่หุ้มลำต้นมีสีแดง ออกดอกเป็นช่อแบบแยกแขนงออกตามโคนต้น ช่อโปร่งห้อยลง ดอกสีม่วง กาบรองดอกเรียวยาวติดทน ก้านดอกย่อยยาวประมาณ 20 เซนติเมตร หยักไปมา มีขนปกคลุม กลีบเลี้ยงสามกลีบ กลีบดอกสามกลีบ กลีบดอกร่วงหลุดง่าย ก้านช่อดอกกลม ยาวมากกว่า 1 เมตร ออกดอกตลอดปี บริเวณที่พบ ข้างศาลาเฉลิมพระเกียรติ คณะมนุษยศาสตร์และสังคมศาสตร์ มหาวิทยาลัยราชภัฏภูเก็ต